สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 8 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 13 ขอให้นักศึกษาทั้งหลาย เปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 53 เริ่มตั้งแต่ สัทธาอิมังเตสังยาจนาการังทัสเสตุง เป็นต้นไป เรื่องหังสฆาตกะภิกฺขุ สัทธาอันว่าพระศาสดากเถสิตรัสแล้วชาตกังซึ่งชาดกติกะนิปาเต ในติกะนิบาตอิมังนี้อิติว่าชนาธิปะข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นใหญ่กว่าชน ไม่ยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายวิทิตวานะทราบแล้วสัทธังจะ ซึ่งศรัทธาด้วยสีลังจะซึ่งศีลด้วยตวะของพระองค์วินิมหเส ขอพระราชทานแลกแล้วสิ วันนางซึ่งทองหัตถินาด้วยช้างอัญชนะวันเนนะมีสีเพียงดังสีแห่งดอกอัญชันกาลิงคัสมิงในสำนักของพระเจ้ากาลิง อิติดังนี้ทัสเสตุงเพื่ออันทรงแสดงยาจนาการังซึ่งอาการคืออันขอเตสังพรามนานังของพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น อิมังนี้ปณะก็หัตถิมหิครั้นเมื่อช้างเตหิพรามเนหิขึ้นมานะครับอันพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นอานีเตปิแม้นำมาแล้วเทเวครั้นเมื่อฝนอาวัสสันเต ไม่ตกอยู่กาลิงโค อันว่าพระเจ้ากาลิงคะก็ได้นะครับเปเสสิทรงส่งไปแล้วพรามเนจะซึ่งพราหมณ์ทั้งหลายด้วยอมัจเจจะซึ่งอมาตย์ทั้งหลายด้วยปุณะอีกวจเนนะด้วยพระดำรัสว่าโสราชา อันว่าพระราชานั้นรักติย่อมรักษากุรุธรรมังซึ่งกุรุธรรมอย่างใดตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายลิขิตวาเขียนแล้วตังกุรุธรรมังซึ่งกุรุธรรมนั้นสุวรรณปัตเต ในแผ่นอันเป็นวิการแห่งทองอาเนถะจงนำมาเถิดอิติดังนี้สัญญายะด้วยอันทรงสำคัญว่าโสราชาอันว่าพระราชานั้นรักติย่อมรักษา กุรุธรรมัง ซึ่งกุรุธรรม เตนะการเนนะเพราะเหตุนั้นเทโวอันว่าฝนวัสติย่อมตก รัตเถในแว่นแคว้นอัตตะรัญโยของพระราชานั้น อิติดังนี้ เตสุ พรามณะอมัจเจสุขึ้นมานะครับครั้นเมื่อพราหมณ์และอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วยาจันเตสุ อ้อนวอนอยู่เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพปิแม้ทั้งปวงกัตตวากระทำ ราชานังซึ่งพระราชาอาทิงให้เป็นต้น สำนวนโดยอรรถก็จะใช้ว่า ชนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดนับตั้งแต่พระราชาเป็นต้นไปนะครับ กัตตวากระทำแล้ว การนังซึ่งเหตุกุกุจจะมัตตังปิ สักว่าความสงสัยกินจิอะไรอะไรสีเลสุในศีลทั้งหลาย อัตโนของตนอัตโนของตน ปฏิกิปิตวา ห้ามแล้วอิติว่าสีลังอันว่าศีลโนของเราทั้งหลายอปริสุทธังไม่หมดจดรอบแล้วอิติดังนี้ เตหิ อพรามณะอมัจเจหิปุณปุนังยาจิตา ผู้อันพราหมณ์และอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นอ้อนวอนแล้วบ่อยๆว่า ศีละเพโทอ่านว่าความแตกแห่งศีลโหติย่อมมี การเนนะด้วยเหตุเอตาวตามีประมาณเท่านี้นะหามิได้อิติดังนี้ กาถะยิงสุบอกแล้วศีลานิซึ่งศีลทั้งหลายอัตโนอัตโนของตนของตน กาลิงโคอันว่าพระเจ้ากาลิงคะ ทิสวาทรงเห็นแล้ว กุรุธรรมังซึ่งกุรุธรรม สุวรรณปัตเตลิขิตวาอาพตังเตหิพรามณะอมัจเจหิ ผู้อัน พราหมณ์และอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นเขียนแล้วในแผ่นอันเป็นวิการแห่งทองนำมาแล้ว สมาทายะทรงสมาทานแล้ว ตังกุรุธรรมังทรงยังกุรุธรรมนั้นปูเรสิให้เต็มแล้วกัตตวากระทำขึ้นมานะครับสาธุกังให้ดีเป็นวิกติกัมมะ ในกัตตวา เทโวอ่านว่าฝนปาวสิได้ตกทั่วแล้วรัตถีในแว่นแคว้น ตัสสะกาลิงคสะของพระเจ้ากาลิงคะนั้น รัตถังอันว่าแว่นแคว้น เขมังเป็นแดนเกษมสุภิกขัง เป็นที่มีภิกษาอันบุคคลหาได้โดยง่ายอโหสิได้เป็นแล้ว สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหริตวาครั้นทรงนำมาแล้วอตีตัง ซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วอิมังนี้ ชาตกังทรงยังชาดกอิติว่าคณิกาอันว่านางคณิกาตะทาในการนั้น อุปละวันนา เป็นนางอุบลวรรณา อโหสิเอตระหิจะได้เป็นแล้วในการนี้ด้วย ปุณโญ ปุคโลอันว่าบุคคลโทวาริโกผู้รักษาซึ่งประตู ตะทาในการนั้น ปุณโญเป็นนายปุณณะ อโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วย อมัจโจอันว่าอมาตรัชชุคาโห ผู้ถือเอาซึ่งเชือกตะทาในการนั้นกัจจาโน เป็นกัจจายนะอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วย โทนะมาตาอามัจโจอันว่าอมาตโทนะมาตาผู้ตวงด้วยทนานตะทาในการนั้นโกลิโตเป็นโกลิตะอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วยประโยคประชุมชาดกนะครับเศรษฐีอันว่าเศรษฐีตะทาในการนั้นสารีปุตโตเป็นพระสารีบุตรอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วย สารถิอันว่าสารถีตะทาในการนั้น อนุรุทโธเป็นอนุรุตอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วยพรามโนนว่าพราหมณ์ตะทาในการนั้น กัสสโปเป็นกัสสปะเถโรผู้เฒ่าอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วยอุปราชาอันว่าอุปราชตะทาในการนั้นนันทบัณฑิโตเป็นบัณฑิตชื่อว่าอานนท์อโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วย มเหสีอันว่าพระมเหสีตะทาในการนั้น ราหุลมาตาเป็นมารดาของพระราหุลอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วยชเนติกา อันว่าพระชนนีตถาในการนั้นมายาเทวีเป็นพระนางมายาเทวี อโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วยกุรุราชา อันว่าพระราชาพระนามว่ากุรุตถาในการนั้นโพธิสัตว์โตเป็นพระโพธิสัตว์อโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิจะในการนี้ด้วยตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายทาเรถะจงทรงไว้ชาตกังซึ่งชาดก เอวังอย่างนี้อิติดังนี้สโมทานเนตวา ให้ตั้งลงพร้อมแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขุดูก่อนภิกษุบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายปุเพในการก่อนกุกุเจครั้นเมื่อความสงสัยอัปมัตตเกปิแม้มีประมาณน้อยอุปปันเนเกิดขึ้นแล้วกริงสุกระทำแล้วอาสังกัง ซึ่งความสงสัยศีละเพเท ในความแตกแห่งศีลอัตโนของตนเอวังอย่างนี้ปณะส่วนว่าตะวางอันว่าเธอปัปปจิตวาบวชแล้วศาสเนในศาสนาพุทธะของพระพุทธเจ้ามาทิสัสสะผู้เช่นกับด้วยเรากโรนโตกระทำอยู่ปานาติปาตัง ซึ่งปานาติบาตอากาสิได้กระทำแล้วกรรมังซึ่งกรรมอติภาริยังอันหนักยิ่งภิกขุนานามะชื่ออันภิกษุตุภาวะวาจกนะครับสัญญเตนะพึงเป็นผู้สำรวมแล้วหัตเถหิจะโดยมือทั้งหลายด้วยปาเถหิจะโดยเท้าทั้งหลายด้วยวาจายะจะโดยวาจาด้วยภวิตัพพังพึงเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิบังนี้ว่าโยปุคโลอันว่าบุคคลใดหัตถสัญญโต มีมืออันสำรวมแล้วปาทะสัญญโตมีเท้าอันสำรวมแล้ววาจาสัญญโตมีวาจาอันสำรวมแล้วสัญญตัตตโม มีอัตภาพอันสำรวมแล้วอัจฉัตตะระโตผู้ยินดีแล้วในธรรมอันเป็นไปในภายในสมาหิโตผู้ตั้งมั่นแล้วเอโก เป็นผู้เดียวหุตตวาเป็นสันตุสิโต เป็นผู้ยินดีด้วยดีแล้วโหติย่อมเป็นบัณฑิตานว่าบัณฑิตทั้งหลายอาหุตัดบทเป็นตังอาหุนะครับอาหุเรียกแล้วตังปุกลังซึ่งบุคคลนั้นภิกขุว่าเป็นภิกษุอิติดังนี้อิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าหัตถสัญญโต ชื่อว่ามีมืออันสำรวมแล้วที่แปลว่าชื่อว่าแปลหนุนเหตุนะครับตัวนี้แปลว่าเพราะอภาเวนะเพราะความไม่มีอาการานัง แห่งอาการทั้งหลายหัตถกีลาปนาทีนัง วามีอันยังมือให้เล่นเป็นต้นหรือวาหรือว่า หัตเถนะปเรสังปหารนาทีนังแห่งอาการทั้งหลายมีอันประหารซึ่งชนทั้งหลายเหล่าอื่นด้วยมือเป็นต้นอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าหัตถสัญญโตอิติดังนี้นโยอันว่าในทุติยปเทปิแม้ในบทที่สองเอโสเอวะนี้นั่นเทียวปนะก็ วาจาสัญญโตชื่อว่ามีวาจาอันสำรวมแล้วอการณโตเพราะอันไม่กระทำวจีทุจริตตานังขึ้นมาซึ่งวจีทุจริตทั้งหลายมุสาวาทีนังมีมุสาวาทเป็นต้นวาจายะด้วยวาจาอัตโถอันว่าอัตว่าสัญญาตัตตะภาโว มีอัตภาพอันสำรวมแล้วอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าสัญญาตัตตโมอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอธิบายว่าอาการโก ผู้ไม่กระทำอาการานังซึ่งอาการทั้งหลาย กายะจลนะสีสุขิปนะพมุกะวิการาทีนังมีอันยังกายให้ไหวและอันสายซึ่งศีรษะและการกระทำต่างแห่งคิ้วเป็นต้นอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าระโตผู้ยินดีแล้วกรรมฐานภาวนายะในอันยังกรรมฐานให้เจริญโคจรัชชตะสังขาตายะอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าธรรมอันเป็นไปในภายในเป็นที่เที่ยวไปแห่งอินทรีย์อิติดังนี้ปทัสสายบทว่าอัจฉตะระโตอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าสมาหิโต ผู้ตั้งมั่นแล้วสุดถุด้วยดีอิติดังนี้ปทัสสายบทว่าสมาหิโตอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าเอกวิหารีเป็นผู้มีอันอยู่คนเดียวเป็นปกติอุตวาเป็นตุสิโตเป็นผู้ยินดีแล้วสุถุด้วยดีอุตวาเป็นคือว่าไขมหานะครับ ตุถมานโส ผู้มีใจยินดีแล้วอธิคเมนะ ด้วยมรรคและผลอันบุคคลพึงบรรลุอัตโนของตนปัฏฐายะจำเดิมวิปัสสนาจารโต แต่อันประพฤติซึ่งวิปัสสนาอิติดังนี้ ปทวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าเอโกสันตุสิโตอิติดังนี้หิจริงอยู่เสขาอันว่าพระเสขะทั้งหลายสัพเพปิแม้ทั้งปวง กัตวากระทำปุถุชนะกัลยาณกัง ซึ่งปุถุชนผู้มีคุณอันงามอาทิงให้เป็นต้นสันตุสันติย่อมยินดีด้วยดีอธิคเมนะด้วยมรรคและผลอันบุคคลพึงบรรลุอัตโนของตนอิติเพราะเหตุนั้นเตเสขาอันว่าพระเสขะทั้งหลายเหล่านั้นสันตุสีตา ชื่อว่าเป็นผู้ยินดีด้วยดีแล้วโหนติย่อมเป็นปณะส่วนว่าอรหาอันว่าพระอรหันต์เอกันตะสันตุสิโตวะเป็นผู้ยินดีด้วยดีแล้วโดยส่วนเดียวเทียวโหติย่อมเป็นวจนังอันว่าคำว่าเอโกสันตุสิโตอิติดังนี้เอตังนั่นภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังตรัสแล้วสันทายะทรงหมายเอาตังอรหัตตังซึ่งพระอรหัตนั้น ตัดบทเป็นสันทายะบวกเอตังนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่8ก็ขอให้นักศึกษาได้กลับไปทบทวนดูใหม่เพื่อความเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง ขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้ จงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในการเรียนทุกท่าน ทุกคนเทอญ